โอ้ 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 ค่อยๆ ใจเย็นๆ โอ้ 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 ไปครับ บ่แม่นตะเพียนนี่ ปลาปก ปลานี่
หางแดง
ปลาหางแดง บ่แม่นปลาสูด ปลา สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับน้าการ์ตูนในช่องแซ่บนัวครัวเลาะทุ่งครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาตกปลาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มากับบ่าวจิมโบครับ บ่าวจิมโบกำลังเฮ็ดอีหยังก็เอิ้นใส่เบ็ดขี้กระเดือนอยู่ครับ <laughs> เอามันมาเด้อบักหลาเด้อ เอามันได้จักปลาค่อมาต้มเนี่ย กาดหนองน้ำ มาซีดเบ็ดซีดปลาครับพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม ลมหนาวแน่ครับช่วงนี้ กะมาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ มานั่งอีกชั่วโมงกว่าแล้ว ตอนนี้มิดอิ่มซิมครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องกะ มาลุ้นครับ มื้อนี้ใส่คัน 10 ฟุตครับผม ก็จะมีคัน 10 ฟุต แล้วก็คัน 8 ฟุต คันหนึ่ง 10 ฟุตนะสองคัน แล้วก็คันน้อยอีกคันหนึ่งครับ คันไอ้อ่อนๆ ดอกครับ มาตกปลาดุก ปลาตะเพียนนำ กะว่าสิได้ปลาหยังแหน่ มื้อนี้ก็มาชมนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผม ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง ปลาตะเพียนครับ พอได้ปิ้งอยู่ครับผม ว่าหันตอดครับพี่น้อง ดึงตึกตึก เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ สิได้ตัวที่สองบ่ครับผม อ่ะ ลุ้นนำกันครับผม บ่าวจิมโบเฮ็ดหยังน้อ หมานหมานเนาะบักหลาเนาะ มาชมบรรยากาศนำกันครับตกปูตกปลา บรรยากาศดีครับผม คันเบ็ดกะ สีหลังครับมีหลังหน่อย หลังกลาง หลังใหญ่10 ฟุตครับผมตัวนี้ <laughs> กองเสียได้อยู่ข้างหลัง <laughs> สุดยอด มัน
ครับ
ปลาตะเพียนจะเอาไปหยังมื้อนี้
จะก้อยครับ
ก้อยเนาะ
แม่นครับ
ก้อยดิบเนาะ
แม่นครับ
ก้อยดิบใส่มดแดง แซ่บๆ คุยข้าวเหนียว กินกับปลากินโบแรง บรรยากาศโต้ลมหนาวครับพี่น้อง ลมหนาวมาครับ บรรยากาศโต้ลมหนาว สายยานพี่น้อง พี่น้องครับ ว่าหันปลาดึงครับ แต่ว่ามันคือสิบ่อยู่หรอกครับ ขั้นนั้นครับ สายยานเต็งเลงเลย ผมเลยหมุนขึ้นจักหน่อยนะครับ ถามมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ผมเบิ่งแล้วมันเป็นปลาตะเพียนนะครับผม โอ้ เป็นตาได้อีกบ่จักตัว เส้นเบ็ดใหญ่ พูน โอ้ คือได้เสื้องามแต่เสื้ออีหยังนั่น บ่ มื้อเช้าไปตลาดกับแม่บ่ ไปตลาดวันพุธ ได้เสื้อบ่
แม่นครับ
เออ มางามแท้เว้ย ตัวจักบาทบักละ
100 ครับ
ตัวละ 100 พุ้นน่ะ
แม่นครับ
อ้าว ดึงแล้วพี่น้อง ดึงแล้ว ดึงแล้ว เอา เอา พี่น้อง พี่น้อง ดึงแล้วครับพี่น้อง ปาด ปลาหยังน้อ มาลุ้นนำกันครับ มาลุ้น มาลุ้น ดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึงแบบแฮงเลยครับ เอา สายยานครับ สายยาน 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 เออ มันดึงไปว่าหั่นครับ สายยานเตะเซอยู่ครับนี่ บ่ต้องวัดเด้อบักละ เออ ลุ้นนำกัน หนักบ่ ค่อยๆ ใจเย็นๆ โอ้ ซาซา ซาซา มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เบ็ดเด็กน้อยพี่น้อง ปลาโถ ปลาอิหยังนี่ มา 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 ปิ้งแซ่บเด้นี่ โอ้ ปลาโถ เบ็ดเด็กน้อยครับตัวนี้ ฝีมือจิมโบะ เออ ยกโป้เนี่ย เออ แจ๋ว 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 ได้ปิ้งปลาละบาดนี้ เอ้า พี่น้อง ถือเอา เดี๋ยวไปใส่อัน โอ้ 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 ปลาครับ บ่แม่นตะเพียนนี่ ปลาปก ปลานี่
หางแดง
ปลาหางแดง บ่แม่นปลาสูด ปลาหยังก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง อ้าว หมาน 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 หมานหลายๆ ขนาด เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับพี่น้อง ได้ปลาสามโตครับ กะพอได้แล้วแลงอยู่ครับ ก็มีปลาปก ปลาตะเพียน หมานอยู่ครับมื้อนี้พี่น้อง กะจั่งใดกะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเด้อ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ แซ่บนัวครัวเลาะท่งเนาะครับผม สิมีคลิปดีๆ เด็ดๆ ให้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเบิ่งเนาะครับ มื้อนี้กะได้ปลาสามโต ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ จั่งใดกะฝากกดติดตามแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ <laughs>